สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ผมมารีวิวกองทุน Funding Pips นะครับเพื่อนๆอ้าวเคยรีวิวไปแล้วแล้วทำไมมารีวิวอีกเนาะเพื่อนๆซึ่งอตอนนี้นะครับเป็นช่วงกลางปีของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมมารีวิวในเดือนพฤษภาคมนะครับ ซึ่งทางกองทุนเขาได้มีโปรแกรมสอบนะครับได้เพิ่มเข้ามาเนาะก็คือเป็นโปรแกรมสอบหนึ่ง step นะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นโปรแกรมสอบสาม step นะครับผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมในวันนี้เนาะส่วนโปรแกรมสอบสอง step นะครับก็ยังเหมือนเดิมเนาะเป็นโปรแกรมที่เรายังสอบกันอยู่แล้วก็ทุกคนก็เคยสอบเนาะหลายคนที่ติดตามก็สอบ Funding Pips ก็รู้กันอยู่นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่วันนี้เขามาอัปเดตนะครับก็คือราคานะครับเพื่อนๆ price ของอาราคา ค่าสอบนะครับเพื่อนๆได้เพิ่มขึ้นเนาะสำหรับอสอบสองเฟสเนี่ย เขาปรับราคาใหม่นะครับเพื่อนๆผมจึงได้คิดแล้วก็มานำรีวิวมาเสนอให้เพื่อนๆชมนะครับว่าตอนช่วงกลางปีของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย Funding Pips เขาได้อัปเดตนะครับเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างเนาะมีที่พูดไปแล้วนะว่ามีหนึ่ง step แล้วก็สาม step เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็มีราคานะครับเพื่อนๆที่ขึ้นเนาะค่าสอบที่ขึ้นนะเดี๋ยวก็ มาค่อยมาคุยกันนะครับว่าลงรายละเอียดในทีละ step ทีละ step เนาะ ก็ขอพูดเกริ่นก่อนนะครับว่า Funding Pips นี่ก็เมื่อปีที่แล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเองนะครับก็เป็นการเปิด prop firm ที่แบบมีระยะเวลาพอสมควรนะครับก็ได้ปีกว่าๆแล้วแหละ เขาก็มีทั้งข่าวดีนะครับแล้วก็มีทั้งคอมเมนต์ที่ ไม่ดีนะครับเพื่อนๆมีการปฏิเสธ เหมือนทุกๆกองทุนเนาะเพื่อนๆมันจะมีช่วงเนาะช่วงจังหวะนะครับเขาหากล่าวหาเรื่อง ไอ พี นะครับเพื่อนๆปฏิเสธการ Payout นะครับปิด เขาเรียกว่าปิด funded ปิดพอร์ตจริงของนักเทรดนะครับที่ เทรดแล้วได้กำไรบ่อยๆนะครับแล้วก็ถอนเยอะๆนะถอนครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าอะไรอย่างนี้ก็มีการนัดสัมภาษณ์แล้วก็ปิดพอร์ตจริงเข้าไปนะครับนี่ก็คือข่าวไม่ดีนะเพื่อนๆแต่ทุกวันนี้ก็ มี หลายคนนะครับที่ยังเทรดอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะเพื่อนๆแล้วก็ยังถือว่าเป็น prop firm ที่ดีแล้วก็น่าเชื่อถืออยู่ก็ อันนี้ก็แล้วแต่ช่วงจังหวะแล้วก็ดวงโชคชะตาของใครของมันนะครับเพื่อนๆผมบอกแล้วนะครับว่าความเสี่ยงของทางกองทุนมีอยู่เสมอนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นกองทุนไหนหรือเปิดนานแค่ไหนนะครับช่วงมีปัญหามันก็จะมีปัญหานะครับถ้าไม่มีปัญหาก็ถือว่าเรา ขอแค่ทำถูกกติกานะครับเพื่อนๆทำตามเงื่อนไขเขาก็แค่นั้นนะครับเนาะโอเคพูดไปเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่มอัปเดตตั้งแต่เรื่องแพลตฟอร์มการเทรดนะครับหลังจากที่มีปัญหานะเมื่ออ่า Funding Pips เนี่ยเขามี แค่ MetaFi นะครับช่วงหนึ่งเนาะเขามีแค่ MetaFi แล้วหลังจากที่เรื่อง Meta มีปัญหาทางด้านของทางสหรัฐอเมริกานะเพื่อนๆมีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะครับเขาจึงได้ยกเลิก Meta นะครับเพื่อนๆแล้วก็มาใช้แพลตฟอร์มเทรดนะครับก็คือมีอยู่สามตัวนะครับตัวแรกก็คือ MatTrader นะครับเพื่อนๆตัวที่สองก็เป็น cTrader ตัวที่สามจะเป็น TradeLocker อ่าสามารถล็อกอินแล้วก็เทรดผ่าน TradingView นะครับอันนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่เทรดในโน้ตบุ๊ก พี ซี หรือว่าในคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อนๆอันนี้ถือว่าสะดวกเลยนะครับ cTrader ก็หลายคนก็รู้จักกันดีนะครับแล้วก็ใช้งานได้คล่องแต่ว่าจะใช้ยากหน่อยสำหรับมือใหม่นะเพื่อนๆส่วน MatTrader นี่ก็จะเป็นการเทรดผ่านลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับหรือผ่านเว็บเบราว์เซอร์แต่ก็จะเป็นเหมือนแอปนะครับเพื่อนๆเป็นเหมือนแอปผ่านมือถือก็สามารถเทรดได้สะดวกเนาะอันนี้ผมก็พูดเกริ่นๆนะครับในการรีวิวแพลตฟอร์มนะเพื่อนๆมามาดูหนึ่ง step กันนะครับเพื่อนๆหนึ่ง step นะครับก็แปลกๆนะผมผมคิดว่าไม่โอเคเท่าไหร่นะอันนี้ความส่วนตัวของผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดไปเรื่อยๆเนาะ Trading Period นะครับเพื่อนๆก็คือสอบไม่จำกัดวันสอบนะครับแล้วก็ Minimum Trading Day ก็คือการเทรดขั้นต่ำนะครับก็คือศูนย์วันสามารถผ่านได้ภายในหนึ่งวันเลยนะครับก็คือเทรดชนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือผ่านได้เลยนะเพื่อนๆ Maximum Daily Loss นะครับหรือ Daily Drawdown นะเพื่อนๆต่อวันนะขาดทุนต่อวันห้ามเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ขาดทุนสูงสุดห้ามเกิน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ Profit Target นะครับจะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆถ้าเราเทรดได้กำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะผ่านเลยแล้วก็ไปรอรับพอร์ตจริงนะครับเป็น master เลยนะครับเพื่อนๆ Leverage เขาให้อยู่ที่หนึ่งต่อห้าสิบนะเพื่อนๆราคาก็จะแพงหน่อยนะครับสำหรับหนึ่ง step เนาะก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าเค นะครับหรือ ห้าพัน ดอลลาร์นะครับก็จะมีราคาที่ห้าสิบเก้าดอลลาร์นะเพื่อนๆจนไปถึง หนึ่งแสน นะครับก็จะมีราคาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับไหนดู สิบเค สิเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับก็เกือบหนึ่งร้อยดอลลาร์แหละเนาะเพื่อนๆถามนะครับส่วนตัวผมนะอันนี้ผมวิเคราะห์นะครับ step หนึ่งนะครับหรือการสอบหนึ่ง phase นะที่อื่นเขายังให้ Profit Target ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ อันนี้เขาก็ให้เยอะกว่าชาวบ้านหน่อยนะครับก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Max Loss ก็ให้ หกเปอร์เซ็นต์ ก็หลายๆกองทุนก็ให้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ Daily Loss ก็ถือว่าโอเคส่วนราคาแล้วก็เรื่อง Profit Target ก็แล้วแต่คนจะสะดวกนะครับมาพิจารณากันเองเนาะเพื่อนๆส่วนสอง step นะครับก็คือเป็น step basic ทั่วไปนะครับที่เราสอบกันแล้วก็หลายคนและผมก็รีวิวแล้วแหละอ่ะผมจะไม่พูดดีกว่าเนาะแต่เขาเพิ่มราคานะครับเพื่อนๆจากสามสิบสองดอลลาร์ของ ห้าเค นะครับเพิ่มเป็นสามสิบหกเนาะเพื่อนๆจาก ที่ผมจำได้นะเพื่อนๆถ้าจำผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย พอร์ตสอบ หมื่น เนาะ หมื่น ดอลลาร์นะครับหรือ สิบเค นะเพื่อนๆจะอยู่ที่หกสิบดอลลาร์นะครับตอนนี้ผมเขาก็ขึ้นเขาก็ขึ้นราคาเป็นหกสิบหกดอลลาร์นะครับส่วน ยี่สิบห้าเค ผมไม่แน่ใจนะครับว่าขึ้นมาเท่าไหร่แต่ก็ขึ้นเนาะขึ้นทุกพอร์ตสอบนะครับเพื่อนๆเป็นสองร้อยหกสิบหกนะครับแล้วก็ อ่า หนึ่งแสนนะครับจากสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับอันนี้ผมจำได้ชัดนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทในพอร์ต หนึ่งแสนนะครับตอนนี้ขึ้นเป็นสี่ร้อยสี่สิบสี่ดอลลาร์เนาะเพื่อนๆส่วนกฎหรือว่าอ่า รูปแบบการสอบนะครับสอบสองเฟสก็ยังเหมือนเดิมนะโอเคเนาะเพื่อนๆ Profit Target อยู่แปดเฟสหนึ่งแล้วก็เฟสสองอยู่ที่ห้านะครับเพื่อนๆ Max Drawdown อะไรก็อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ก็มามาดู step ที่สามกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยไปคิดพิจารณากันเนาะอันดับแรกเลยนะครับสามเฟสไม่มีอ่าพอร์ตสอบ ห้าเค นะเพื่อนๆจะมีแค่เริ่มต้นที่ หมื่น เนาะ สิบเค แล้วก็ ยี่สิบห้าเค ไปเนาะดูราคานะครับเดี๋ยวให้ดูราคาก่อนสามเฟสเนี้ยก็คือเขาเคลมว่าจะเป็นพอร์ตสอบที่ถูกนะเพื่อนๆก็คือความยากจะเพิ่มขึ้นเนาะ อ่าสอบสามเฟสก็คือมีความยากเพิ่มขึ้นนะครับเขาจึงสามารถอ่า discount หรือว่าลดราคาได้นะครับยี่สิบห้าก็สามารถมาเปรียบเทียบได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูพอร์ต หนึ่งแสน นะครับ พอร์ต หนึ่งแสน จะอยู่ที่ราคาสามร้อยสี่สิบเก้านะครับ ถ้าสอง step จะอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบสี่เนาะเพื่อนๆก็มาดูกันได้นะครับว่าต่างกันมากแค่ไหนก็อันนี้ก็ตัดสินใจกันเอานะก็เกือบหนึ่งร้อยนะครับเพื่อนๆราคาห่างกันเกือบหนึ่งร้อยเนาะมาดูอ่า มาดูอ่า กฎกันนะครับมาดูกฎเนาะ Trading period โอเคไม่มีวันขั้นต่ำในการสอบนะครับเออไม่ไม่จำกัดวันสอบนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ขั้นต่ำในวันสอบนะครับคือศูนย์วันนะครับสามารถผ่านได้ภายในหนึ่งวันหมายถึงเฟสหนึ่งนะเฟสสองก็สามารถผ่านได้ภายในหนึ่งวันนะครับ แล้วก็เฟสสามนะครับก็จะสามารถสอบได้ผ่านได้ภายในหนึ่งวันนะครับ ถ้าจะเอารวมๆนะเพื่อนๆเราต้องรอ เฟสสองแล้วก็เฟสสามอยู่ดีนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เคยสอบนะครับหมายถึงสาม step นะเพื่อนๆว่าถ้าสมมติว่าเราผ่านแล้วเราจะได้รับ พอร์ตสอบเลยทันทีไหมอันนี้น่าจะไม่นะครับสำหรับ Funding Pips เนี่ย สอบสองเฟสเนี่ยยังต้องรอเลยนะครับเฟสที่สองยังต้องรอหลังยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆเขาถึงจะ เอาพอร์ตมาให้เราสอบในเฟสต่อไปได้เนาะ มาดู Daily Drawdown นะครับ Daily Drawdown หรือ Maximum Daily Loss นะครับอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสามเฟสแล้วก็ Maximum Loss ตัดขาดทุนสูงสุดทั้งสามเฟสอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนหนึ่งเลยนะเหมือนหนึ่ง step เลยนะครับเพื่อนๆเหมือนเฟสหนึ่งเลยนะครับเหมือนการสอบหนึ่งเฟสเลย เหมือนกันเลยนะครับแต่ Profit Target นะครับเพื่อนๆหนึ่ง step เนาะก็เฟสหนึ่งอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เฟสสองอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และเฟสสามก็อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมก็เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดู Profit Target นะครับหนึ่ง step จะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเฟสเดียว ส่วนสอง step นะครับจะอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆโอเคเนาะสองเฟสบวกกันเนาะเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนสามเฟสนะครับจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆเอาจริงๆก็มันห่างกันไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่หมายถึงว่าขั้นตอนนะครับเพื่อนๆมันมีอยู่สาม step ก็คือสามเฟสนะเพื่อนๆเลเวลเลทอยู่ที่ห้าสิบเนาะเพื่อนๆหนึ่งต่อห้าสิบราคาก็บอกไปแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นราคาที่ลดลงเนาะเพื่อนๆเป็นราคาที่ต่ำลง ก็สะดวกแบบไหนเราก็สอบแบบนั้นนะครับเพื่อนๆผมมาแนะนำมารีวิวให้เพื่อนๆชมเฉยๆนะว่า แบบสอบมันเป็นยังไงเงื่อนไขเป็นยังไงนะครับก็ไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะครับส่วนกฎก็ไม่ได้มีอะไรจุกจิกเนาะเพื่อนๆเราสามารถเทรดได้ทุกรูปแบบนะครับคุณจะ overtrade ออกหลอดเยอะไม่มี stop loss อะไรอย่างนี้อ่าก็คือ Funding Pips ถ้าจะพูดก็คือดีเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆเนาะขออย่างเดียวก็คือเราทำตาม กฎหลักของเขานะครับก็คือเรื่อง Daily Drawdown หรือว่าเรื่อง Max Loss นะครับเพื่อนๆให้มันผ่านแค่นั้นก็พอแล้วนะครับส่วน ใครที่สอบอยู่ก็ขอให้สอบผ่านนะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมก็รีวิวแค่นี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ Funding Pips ก็ถือว่ายังเป็นอีกหนึ่งกองทุนนะครับที่เป็นคนยังนิยมแล้วก็แล้วก็ให้ความสนใจอยู่นะครับเพื่อนๆโอเคไหมก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆชมด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ